อ่าฮะสวัสดีทุกช่วงเวลาครับผมเรามาอัปเดตในส่วนของKylho นะครับผมเอา Cleo ก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่คุณนะฮะ product update ที่เกิดขึ้นนะครับผมของ DApp นะตัว DApp Radar มันค่อนข้างอัปเดตที่ดีพอสมควรอันหนึ่งนะครับผมก็เลยเอามาเล่าให้สู่ฟังนะครับในส่วนของ DeFi DApp บน Blockchain Kylho นะครับผม อ่านว่า Cleo เออน่าจะถูกแหละ ต้องบอกว่า Total Value Lock ใน Top DeFi ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ น้อยมากนะฮะ ถ้าเราเปรียบเทียบจากตัว บล็อกเชนตัวอื่นๆนะครับผมถ้าระดับเดียวกันหรือระดับใกล้เคียงกันเนี่ย ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเติบโตได้ช้านะครับผม แต่ถ้าเราดูทั้งหมดของ total value lock ทั้งหมดนะครับผม ถ้าเท่าที่เราเห็นนะก็ประมาณ 185 ล้านนะครับผม ถือว่าเยอะไหมในความคิดของผมผมมองไม่ได้เยอะนะครับผม แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นก็คือการเติบโตของมันนะ ในรอบระยะเวลา 90 วันที่ผ่านมานะครับผมอัตราในการเติบโตของมันไม่ได้เป็นอัตราที่ ขึ้นสูงนะ มันเป็นอัตราถดถอยลงนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังกันให้ดีนะฮะ ในส่วนต่อมาในของตัว DeFi ที่มีการใช้งานอยู่นะครับผมซึ่งพอเราเข้าไปดูเนี่ยหลาย ๆ ตัวนะ อย่างตัว Mora Market นะครับผม Ubi Swap นะครับผมMobius Money นะครับผม Pro Pro Pool เล่นนั่งกันเนี่ย Pool Together นะครับผมหรือ Mental Fi นะครับผมซึ่งพอเราเข้าไปดูหลาย ๆ ส่วนที่เกิดขึ้นนะฮะในส่วนของการทำกำไรจากมันนะฮะก็ยังน้อยอยู่เช่นเดิมครับผมไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น Mental Fi ถือว่าเยอะสุดแล้วนะฮะ ในช่วงCleo NFT นะครับผมและตลาดกลางที่เกิดขึ้นของมันนะครับต้องบอกว่าในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้ว 30 วันที่ผ่านมานะฮะเราจะได้เห็นว่ามีไม่กี่ตัวที่ถูกเรียกว่า top tier นะครับผมของโปรเจกต์นะครับผมก็CreoPunk นะครับผม Creo นี่ แล้วก็ Noxer NFT นะซึ่งเอาจริงแล้วอ่ะ volume ของมันทั้งหมดเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะครับผมในการขายนะ ถ้าเรามองถึงประสิทธิภาพที่แท้จริงของมันเนี่ย ผมมองว่า น้อยน้อยน้อยเกินไปนะครับ ผมใช้คำว่าน้อยเกินไปเลยนะ ถ้าเราเปรียบเทียบกันดูนะครับผม ถ้าเราเห็นปริมาณการซื้อขายแค่เท่านี้เนี่ย เราก็จะพอนิยามตัวCleo ได้นะครับผมว่า blockchain Cleo นั้นอนาคตอาจจะมืดบอดพอสมควรนะฮะแต่ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นการเติบโตของมันอีกนะครับผมนี่คือการอัปเดต ค่อนข้างปัจจุบันที่สุดแล้วนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับ มาอัปเดตส่วนเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ส่วนของมอกรุงเทพนะครับผมที่จับเทรนด์ขออนุญาตใช้ Marketing Ops นะครับผม ในส่วนของ Metaverse นะครับผมเปิดตัว Blue NFT Brand Shop นะครับผมใน OpenSea นะครับผมซึ่งคุณสามารถเข้าไปดูได้นะฮะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะผมในกิจกรรมของมกรุงเทพนะครับผมที่พยายามผลักดันนะครับผมให้เด็กนักเรียนนะครับผมหรือนักศึกษานะครับผมที่สามารถที่จะเข้าร่วมนะครับผมและการออกแบบแบรนด์ออกมาได้นะครับผมซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีนะครับผมใช้คำว่าค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่าบางครั้งนะครับผมโอกาสในบางทีนักศึกษาจะไม่ได้มองถึงรูปแบบที่ควรจะต้องเกิดขึ้นนะครับผมหรือบางทีก็อาจจะหลงลืมไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะผมเข้าใจว่ามันน่าจะขึ้นไหมเดี๋ยวขอดูก่อน ไม่เห็น อาจจะมีฮะแต่ผมหาไม่เจอก็ได้นะครับผมซึ่งตอนเดี๋ยวนะเมื่อกี้แบบ นี่ไงใช่ไหมไม่ใช่ เดี๋ยวนะขออนุญาตนะ Bangkok University อ๋อว่าอะไรเชียวว่าหา อย่างนั้นแหละหาไปเถอะ มันจะไปเจอยังไงล่ะนะ กดผิดใช่ไหมเนี่ย ไปละสมองไปหมดแล้ว อ่าฮะเจอแล้วงาน Bangkok University นะครับผมก็จะมี Bangkok University ทางนี้ขออนุญาตนะฮะแป๊บนึง โอ้โหเกิดอะไรขึ้น มาแล้วนะฮะก็จะมีไอเดียนะของเด็กๆหลากหลายคนนะครับ นักศึกษาหลายๆคนนะครับที่ปล่อยไอเดียออกมานะซึ่งผมว่าเป็น เรื่องที่ดีนะจริงๆแล้วมันเป็นการผลักดันนะผมในส่วนของแบรนด์นะครับผมของตัว โลโก้ของมหาวิทยาลัยได้นะครับผมเป็นการผลักดันนะครับผมในส่วนของตัวแบรนด์ได้อีกต่างหากนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นความน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับผมจริงๆแล้วทุกมหาลัยทั่วทั้งประเทศนะ สมควรทำอย่างนี้นะอย่างน้อยที่สุดก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งเขาเริ่มมาไม่นานนะแค่เริ่มเดือนกุมภาพันธ์เองนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดในส่วนที่เราเห็นนะครับผมอาจจะมี NFT หลายๆตัวนะครับที่ออกมานะครับซึ่งคณบดีศิลปกรรมนะครับผม ศิลปกรรมศาสตร์นะครับผมของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะดร.ภัทรบุตรนะครับผมได้ออกมาบอกว่าในเทอมที่ผ่านมาในคณะมีการจัดคอร์สเรียนใน Metaverse นะให้นักศึกษาใช้อวตารร่วมกิจกรรมนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจนะและเป็นการอันหนึ่งที่ทำให้เราเห็นได้ว่าในการขายงานให้ได้เงินในคณะเลือกใช้แพลตฟอร์มสากลที่มีคนเลือกใช้นะผมทั้งโลกนะแล้วเราก็ได้เห็นนะว่าเขาได้ลงไปอย่างจริงจังนะครับผมซึ่งการทำพวกนี้เป็นการผลักดันที่ดีนะครับผมที่สามารถที่จะทำให้นักศึกษาเนี่ย ได้รับประโยชน์นะครับผม ทั้งการที่ออกมาขายนะครับผมโดยที่ไม่จำเป็นต้องกังวลนะฮะแล้วก็ได้มีพื้นที่ให้กับตัวของนักศึกษาเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับส่วนนี้แล้วก็ขออนุญาตต่อเนื่องสักนิดหนึ่งนะครับผมก่อนจะจบนะครับผมในส่วนของ Arken นะครับผม Swap นะครับผมถ้าใครใช้ Arken ก็จะคงจะทราบในส่วนของ โปรเจกต์นะครับผม MFA NFA นะครับผมซึ่งเท่ากับ NFT บวกโทเค็น Arken นะครับผมและบวกสิทธิพิเศษอื่นๆนะซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเราพลาดนะครับผมใช่ครับเราพลาดใน first airdrop นะครับผมแต่เราก็คิดว่าในส่วนของ airdrop อันที่2เนี่ยน่าจะไม่พลาดนะครับเพราะลงไปเรียบร้อยคุณสามารถที่จะเข้าไปสร้างนะครับผมในส่วนของ airdrop อันแรกนะแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับผมถ้าเราไม่ทันจริงๆนะก็จะมีcollection airdrop อันที่2ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมน่าจะอยู่ในช่วงเวลานี้แหละนะครับผม สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือถ้าเป็น Legend นะผมคุณจะได้ airdrop ประมาณ 426,000 นะครับผมถ้าArken นะผมตก ราคา1ดอลคุณก็ได้ประมาณ 420,000 ดอลนะผมแต่จริงๆแล้วเราก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้ว Arken จะราคาเท่าไหร่นะครับผม ก็ ถือเป็นเรื่องดีนะในการที่คุณเก็บ NFT ไว้แล้วคุณได้ AirDrop เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจนะครับผมใช้คำนี้ดีกว่า นะครับ ในส่วนของ Arken น่าจะยังไม่มีเหรียญครับรู้สึกนะแต่ยังไม่มีเหรียญนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดนะครับผมถ้าคุณไม่อยากรอนะครับผมใน Arken นะคุณสามารถเข้าไปซื้อได้ใน Tofu นะครับผม NFT ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งราคาต่ำสุดอยู่ที่ 0.5 BNB นะครับหรือราวๆเท่าไหร่ฟะ159 ดอลลาร์นะครับผมซึ่งถามว่าคุ้มค่าไหมในการที่รับ AirDrop นะครับผม 1,817 นะครับผมก็มองว่าอาจจะไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มี เรียกว่าสิทธิพิเศษต่างๆที่จะได้รับกลับคืนมานะครับผมซึ่งผมคิดว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับผมในส่วนนี้นะสำหรับใครที่ใช้ Arken จริงๆแล้ว Arken ก็คนไทยใช้เยอะนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมเพราะว่าเป็นการสนับสนุนนะครับผมแล้วก็มีให้เห็นหลายๆส่วนหลายๆปัจจัยขึ้นมานะครับผม ในส่วนของ Arken NFT เนี่ยซึ่งแน่นอนที่สุดNFA นะครับผมที่เขาตั้งชื่อนะครับผมสามารถรับโทเค็นได้หลังจากโทเค็นถูกปล่อยออกสู่ตลาดแล้วนะครับผม ในส่วนนี้ก็น่าจะเห็นได้ชัดอยู่นะครับผม ไม่มีการจัดเก็บนะครับผมซึ่งแน่นอนที่สุดนะจะตามแผนแล้วเนี่ยจะเป็นไตรมาส3นะครับของปีนี้นะผมก็อาจจะเป็น8 7 8 9นะครับผมคงจะได้เห็นนะครับผมในไม่ช้านะสำหรับใครสนใจก็ลองมาดูได้นะครับผมส่วนราคาเท่าไหร่นี่ไม่ทราบได้จริงนะครับผม แล้วก็กิจกรรมอันอื่นที่จะเกิดขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วตอนนี้ถ้าคุณยังไม่ได้รับอะไรไปเชื่อมต่อ wallet ก่อนนะครับผมตรวจสอบคะแนนนะครับผมเผื่อไว้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าแน่นอนตอนนี้เราคงจะทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจาก รอนะครับผมในส่วนของ AirDrop ครั้งที่2ที่เกิดขึ้นนะครับผมในไม่ช้าที่จะเกิดขึ้นนะซึ่งเราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะว่าราคาที่จะเกิดขึ้นจริงเนี่ยเท่าไหร่กันแน่นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ